ผมแมงทัพู ชาแนลนะฮะตอนนี้แล้วก็มีแม่ค้านะฮะเฉพาะจิตมาในชุดนางรำเลยนะ FC นะครับผม รำไปด้วยขายของไปด้วยนะฮะอ้าวนะฮะสุดยอดเลยนะครับผม นะครับเนาะ นะครับ น่านะครับเนาะ นี่นะฮะ แม่ค้าเฉพาะจิตนะครับรำไปด้วยนะครับขายของไปด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เอามาจนหัวไปเลย
แม่ดาเหมาพริกแม่เอามาตั้งแต่เช้าโอ้ยไม่การได้ชั่วโมงเงินมาแล้ว
ไม่มี
นะฮะ
แลกหน่อยค่ะ
เมนูเย็นนี้นะฮะ
เมนูเย็นนี้มีพริกนะฮะ มีพริกแล้วก็มีชะอมนะครับนะ พี่จองครับ ตั้งกล้องมาอยู่แป๊บนึง ถ่ายคลิป
เอาแล้วอันนั้นนะ
ผมไลฟ์สดนะ
ซื้อชมแล้ว
พริกถุงละ20ค่ะ
ถุงละ
นั่นไงคะยังอยู่ค่ะ
นะครับ
อยากได้ชะอมอยากได้ชะอมอีกอ่ะ
ชะอมหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บมาให้ใหม่พี่หอม พรุ่งนี้เราเก็บมาให้ใหม่
ไอโซไลฟ์อยู่วิดีโอโซกูดนะฮะให้ดาริ่งดาริ่งโอเคนะครับให้นะฮะ
ให้ darling ให้ darling ที่รักเลยวะ
สวัสดีนะคะทั้งสามท่านนะคะ
ดา
ระหว่างรอลำนะคะก็ขายของ
มิสเตอร์
นี่แหละค่ะ
โรสนะฮะ
เป็นได้ทุกอย่างนะคะ
เจ้าเรื่องนี้กินข้าวยังนะฮะก็
แล้วแต่ว่าอยากได้อีก
เป็นได้ทั้ง
ตอนเย็นนะครับ
นะคะแล้วก็เป็น
ตอน เที่ยงนะกินแล้วนะฮะ
หรือว่า เป็นได้หลายอย่างนะคะ
ตลาดสัญจรนะ FC ตลาดสัญจรครับผม ตลาดเคลื่อนที่นะฮะ
ภาคอีกดิ
นะครับ
ภาคอีกมันดีภาคอีกที่มัน
วันนั้นยาย
เอามาคุยทักทายกันเร็วนะฮะ FC
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
รีบนะรีบด่วนรีบด่วนนะ
เราจะมาฟัง
ใกล้จะหมดแล้วนะฮะรีบด่วนนะฮะเนาะ
ให้คืนเงิน
ตรงนี้
คืน
นะคะ FC จ๋านะคะ
คุณยโสนะฮะ
สินค้าแบบ
เอาชิมดูได้ครับพริกไม่เผ็ดไม่ต้องซื้อนะ
อีกทีนะผักอะไรนะ
มาลำด้วยก็เอามาขายด้วย
ค่ะ
ผักชะอมบ้านเขานะคะบอกว่าผักชะอมกับผักละ
นี่ค่ะพริกก็จะหมดแล้วนะคะเหลือกี่ถุงคะหมดหรือยังคะพริก
คุณละไมสวัสดีจ้าคุณยโสธรนะฮะ
ขายมะขามเปรี้ยวมะขามหวานขายผักหวานขายดอกกระเจียวนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัว
ต่อไปก็จะมี
ดัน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 500ไลค์ครับเนาะ
ต่อไปก็จะมีหลายๆอย่างนะคะ ที่จะมารวมกันอยู่ที่ตลาดน้อยกกอกหน้าบ้านลุงนะคะ FC จ๋านะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามา
เจรันนะคะน้องชาย กดให้แล้วนะ ยายจะออกมาวันที่4ว่ะน้อง น้องอิสระอยู่กอน้องโอโตนะคะ วันที่4เห็นแม่ว่าแต่เจ้านี่
คน
มาติดตาม FC มานะขอบคุณเจ้าน้องอิสระอยู่กอค่ะ
สาวนาต่างแดน
ค่ะคุณกระดกพร
ขอบคุณนะคะสาวนาต่างแดนนะคะ
ไปบอกให้เขาทำตัวหนังสืออยากเป็นตัว
กุหลาบเพชรคุณสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะคุณกุลา
กระโดดมา
สาวนาต่างแดนสวัสดีค่ะ พี่
ได้ยินแม่ว่าเมื่อเช้าน้องอิสระพี่สาวได้ยินแม่ว่าเมื่อเช้าในช่องแม่นั่นแหละ
สาวนาต่างแดน
ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
แม่ดาเข้าไปดูหลายรอบแล้วคุณบุตรก็ไม่ขึ้นไลฟ์
ช่องสำรองดับเบิลซีสตอรี่
สองช่องนั่นแหละ
ทุกคนนะคะที่เข้ามา
ไม่รู้มันเดินมา
ไปเยี่ยมบ้านพี่รันด้วยนะคะคุณพันธิวาแล้วก็น้องอิสระนะคะ
ตอนนี้เราก็ดูนางรำอยู่ก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่ได้รำเนาะ
อิสระเจนิดนะคะ คุณส้มเกลี้ยงนะคะนะไปเยี่ยมบ้านน้องอิสระเจนิดด้วยนะคะทุกท่านจ๋านะคะขอบคุณมากๆนะคะเข้ามากดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะคนไหนยังไม่ติดตามติดตาม
โอ้ดูลมพัดด้วย
ลมแรงนะคะ
โอ้ยเหลือแปดเหลือ118ไลค์
FC
อะไรก็แล้วแต่ขออย่างเดียวโทรศัพท์อย่าล้มเลิกมีแต่หินเลยลมผมมดอาชีพหากิน
ลมนะ FC ลมเต็มเลยนะ ลมพัดตึงตึง
ลมพัดตึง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 
ทำไม
ก็ดึง
ถ้าภาษาอังกฤษแม่
แม่ค้าขายอะไรบ้างน้องเสียงเจ๋วๆขายพริกขายชะอมนะฮะ แล้วก็
ลืมกัน
นั่นว่าซ่า
ครับผม
นะคะร้องต่อร้องต่อกำลัง
เอ้ายายหลาคือบ่แต่งตัว
เจ้าบ่คือบ่แต่งตัว เจ้าบ่ได้เบิ่งไลน์บ่จะบ่ได้อ่านไลน์บ่ เออ พักเนี้ย
เรามีไลน์ดอก มีไลน์นี่ละ เราเป็นคนตกยุคไปแล้ว เราบ่มีไลน์ดอก
นางรำวันนี้นะมีกี่ท่านนะฮะ
คนตกยุคไปแล้ว
คุณตาก็ซื้อพริกคุณตาซื้อพริกเลยนะคะ ถุงใหญ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคนนะ เก้าคนนะฮะ FC เก้าท่านนะฮะ นางรำวันนี้นะครับ เก้าท่านนะฮะ
มาขายนะคะเนาะ ถุงใหญ่มากเลย FC จ๋านะคะ เท่าสองเท่าที่เราซื้อเมื่อวาน วันนี้แอดจันหอมเลยซื้ออีกถุงหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ FC วันนี้แม่ดาขออนุญาตอ่าน
กดไลค์ให้ย่าหนิงด้วย
รอบนี้มีครกมีอะไรมาครบ
1,120,000
เลยได้ทำกับข้าวอร่อยอร่อยค่ะ ยังไม่ไปบ้านแม่ผู้ใหญ่สักครั้งเลย ถ้าทุกที่มารอบแล้วไม่มีครกไปโขลกน้ำพริกนู่น รอบนี้เตรียมมาหมดเลย เดี๋ยวขากลับจะเอาของฝาก
โอ้ย ขากลับก็ไว้ที่นั่นแหละ ที่บ้านเจ้าอยู่
เอาอีกที่นะ เอาที่ที่ไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวขอฝาก
ที่ไว้ตอนนั้นมันก็ไม่หายหรอก
ไม่ บางทีคนอื่นมาอยู่ หลังนั้นมันดีที่สุด บางทีเราไม่มาให้คนอื่นเช่าอย่างเงี้ย คนพอที่จะ
หนึ่งก็เลิกงานแล้วนะฮะ
ตอนนี้ย่าหนิงกำลังเตรียม
นะครับ คุณสร้อยทองนาคก็จะพลังบวกมานะฮะ
17 คนนะคะ
นับตอนนับอยู่ในไลน์นะ นับอยู่ในไลน์นะคือ 17 คนเนาะ
ในไลน์นะ FC ทั้ง 27 คนนะที่จะรำวันนี้นะครับ คุณวัฒนาก็ใจพลังบวกมานะครับ
FC ย่าหนิง เอ้ย FC ย่าอาชิ FC ใครเอ่ย FC ย่าอาชิ
ดูนางรำไปก่อนนะคะ ดูอยู่หน้าบ้านลุงไปก่อนนะคะ ดูบรรยากาศไป
เอาแม่ใหญ่ก็มา
เดี๋ยวนางรำ
แม่ใหญ่ไหมนะ
มา พร้อมกัน
แม่ใหญ่นั่นไง แม่ใหญ่น้องนิด เออ น้องอิสระ แม่ใหญ่มาโน่น อิสระเห็นหรือยัง 21 อิสระมาใช่ไหม นั่นน่ะ ยังอยู่อยู่ไหมน้องอิสระอยู่
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ก็นางรำก็ขายชะอมกับพริกภายในตัวด้วยนะฮะ หารายได้เสริมนะฮะ โอ้ เตรียมรำนะครับ ทั้งหมด 27 ท่านนะฮะเนาะ ขอบคุณฮะ
17
17 ท่านนะครับผม โอเคครับผม